สะเดาค่ะเพื่อนๆสะเดากำลังแตกงามๆเลยค่ะ นี่นะคะต้นสะเดาค่ะ อันนี้ยอดสีแดงสีแดงนะคะเป็นโบท็อกอย่างดีเลยค่ะไม่เหมาะสำหรับคนธาตุอ่อนนะคะเพื่อนๆ คนธาตุอ่อนนี่กินเนี่ยโอ้โห ถ่ายไม่ได้ทั้งไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะทั้งคืนเลยนะคะนี่ยอดแดงค่ะสังเกตดูนะคะยอดแดง ยอดแดงนี่คือสำหรับคนธาตุแก่ๆนะคะ นี่ค่ะ สะเดาสะเดา เป็นยาถ่ายยาระบายค่ะเพื่อนๆ อันนี้ยอดแดงนะคะยอดแดงนี่แนะนำเลยค่ะคนธาตุอ่อนๆไม่ คนธาตุอ่อนนี่คือ ทานก็ ถ้าจะกินก็นิดหน่อยนะคะไม่ต้องกินเยอะค่ะคนธาตุอ่อนๆค่ะ อันนี้คนธาตุแข็งเหมาะมากเลยค่ะ เหมาะมากเลย เหมาะมากเลยสำหรับคนธาตุแข็งๆเนาะ โบท็อก ธรรมชาติ มาดูนี่สำหรับคนธาตุอ่อนนะคะนี่คือ อันนี้ยอดเขียวนะคะ ยอดสีเขียวใบสีเขียว อันนี้คือไม่ไม่ขมนะคะอันนี้ขมนิดหน่อยค่ะ ถ้าคนกินขมนี่ก็จะไม่ขมนะคะ อันนี้คือจะไม่แรงนะคะอันนี้ไม่แรงสำหรับคนธาตุอ่อนอันนี้กิน สำหรับคนธาตุอ่อนสำหรับคนธาตุอ่อนแนะนำให้กินยอดเขียวนะคะ ยอดเขียวหรือยอดขาวนี่แหละค่ะ ค่ะ แนะนำให้กิน นี่ค่ะ ยอด นี่ค่ะยอดเขียวยอดเขียวสำหรับคนธาตุอ่อนนะคะเพื่อนๆคนธาตุอ่อนนี้ กินได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคนธาตุแก่ๆธาตุแข็งๆเนี่ยแนะนำให้กิน ยอดแดงค่ะแต่แต่ยอดเขียวนี่คือสำหรับคนที่ ธาตุอ่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีมาฝากแค่นี้ละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ